ทันข่าวภาคค่ำกีฬาบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 1 มกราคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของ เย็นวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเย็นวันนี้ อินโดนีเซียตีข่าวใหญ่เจอจุดอ่อนของทีมชาติไทยอีกครั้งอีกแล้ว โดยทางอินโดนีเซียนะผม อยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากมากเลยนะในเลกที่ 2 นี้ซึ่งอินโดจำเป็นต้องชนะทีมชาติไทยด้วยผลต่างประตูมากถึง 4 ประตูเพื่อจะเข้าไปลุ้นในช่วงต่อเวลาพิเศษและเข้าสู่กระบวนการการดวลจุดโทษแต่หากยิงได้ด้วยผลต่าง 5 ประตูจะทำให้ทางอินโดนั้นพลิกแซงคว้าแชมป์ทันทีซึ่งเลกแรกทีมชาติไทยนั้นเหนือกว่าอินโดนะฮะซึ่งแท็กติกของทางชินตายังก็ยังเอาชนะคู่แข่งในรอบแบ่งกลุ่มไม่เพียงพอต่อการเผชิญหน้ากับทางทีมชาติไทยซึ่งทางสื่อของอินโดนั้นระบุเลยว่า เอริช บันดี้นักวิเคราะห์ลูกหนังชื่อดังของอินโดมองว่าการที่ทางอินโดนีเซียตามหลังไทยถึง 4 ประตูแล้วจะพลิกเอาชนะ 5-4 นั้นอาจจะมีโอกาสน้อยมากเลยนะแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ในครั้งนี้ โดยทางอาริสมองว่าไทยแข็งแกร่งมากจริงๆและก็เหนือกว่าทีมชาติอินโดนีเซียแต่นั่นไม่ได้หมายความว่าประเทศไทยไม่มีจุดอ่อนมีจุดอ่อนอย่างหนึ่งในทีมของอเล็กซานเดอร์โปกิ้งที่ทีมอินโดนีเซียต้องใช้ประโยชน์ก็คือนักเตะไทยกำลังในช่วงความมั่นใจเป็นอย่างมากและพวกเขากำลังจะประมาทในการเจอกับทางอินโดนีเซียในเลกที่ 2 นั่นคือสิ่งที่ฉันคิดว่าจะเป็นจุดอ่อนของประเทศไทยขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ประโยชน์จากมันได้หรือไม่ คุณไม่ต้องคิดเกี่ยวกับการชนะแต่ให้เน้นการที่เล่นในสนามใจเย็นอดทนเล่นในรูปแบบเกมที่ยอดเยี่ยมเราสามารถเอาชนะประเทศไทยด้วยคะแนนใดก็ได้นะผมเป็นว่างานนี้ทางสื่ออินโดนีเซียก็ตีข่าวมานะฮะว่าพ่อหนุ่มนักวิเคราะห์คนนี้บอกว่าก็มีโอกาสที่ทางอินโดนั้นจะชนะทีมชาติไทยแบบพลิกความคาดหมายก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไหมก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า ความรู้สึกแฟนบอลอินโดนีเซียก่อนเกมทีมรักจะพบกับทางทีมชาติไทยรอบชิงชนะเลิศเลกที่ 2 ในครั้งนี้ โดยกันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับผมว่าเขาจะว่าอย่างไรกันบ้างเรามาเริ่มกันด้วยที่คอมเมนต์ที่ 1 ฉันหวังว่าปีหน้าจะมีผู้เล่นหลายคนที่แปลงสัญชาติเพื่อจะให้ทีมชาติของเรานั้นแข็งแกร่งและเราสามารถเป็นราชาแห่งเอเชียได้ คอมเมนต์ต่อมาง่ายๆทีมอินโดจะต้อง รีบโจมตีแนวรับที่แข็งแกร่งของไทยเพื่อเข้าทำประตูในครั้งนี้ต้องทำให้เร็วจะได้ลุ้นในช่วงต่อเวลาพิเศษ คอมเมนต์ต่อมาทางเดียวที่ทางอินโดจะคว้าแชมป์เหนือไทยในปีหน้าในศึก AFF คัพU23 ปีในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาตัวอย่างคือเวียดนามเล่นเร็วและก็แน่นทำให้เกมรับไทยมีปัญหาเกมนี้เป็นเกมสุดท้ายที่จะสร้างความบันเทิงให้กับแฟนๆโดยทีมชาติของผมแม้จะพลิกสถานการณ์ได้ยากแต่น้อยก็ให้ความภาคภูมิใจในการต่อสู้ของคุณ #จิตวิญญาณครุฑของฉัน คอมเมนต์ต่อมาไทยเจอกับทางอินโดอายุ23 ปีการทำงานหนักและความสามารถของทีมชาติอินโดในปัจจุบันอาจจะไม่สามารถเอาชนะประเทศไทยด้วยสกอร์ 5-0 ได้ต้องใช้โชคและก็ปาฏิหาริย์จึงจะสำเร็จผลลัพธ์ที่สมเหตุสมผลที่สุดทีมชาติอินโดนีเซียกับทางทีมชาติไทยสามารถทำได้นะฮะแต่อาจจะเป็นเพียงการเสมอและถึงแม้จะเพียงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ตามทีโดยอินโดนีเซียส่วนใหญ่เป็นผู้เล่นอายุน้อยในขณะที่ประเทศไทยมีผู้เล่นระดับสูงและก็มีประสบการณ์มากในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไม่ได้ขอให้เป็นแชมป์ให้เล่นเต็มความสามารถเท่านั้นถ้าขอแชมป์ก็คงจะเป็นไปได้ยากหน่อยนะเพราะมีภาระหนักผมว่าคืนนี้ทีมชาติอินโดจะเล่นได้ดีด้วยความเคารพในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาความกระตือรือร้นและการสนับสนุนของเราไม่เคยลดลงแม้ว่าจะเป็นไปไม่ได้ที่จะคว้าแชมป์ในครั้งนี้ก็ตาม คอมเมนต์ต่อมาพักเถอะนะการูด้าอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรเราเชียร์ทีมชาติอินโดนีเซียทุ่มสุดตัวเพื่ออินโดในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมามันหนักนะภารกิจที่เป็นไปไม่ได้แต่คุณต้องมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ คอมเมนต์ต่อมาไม่ว่าผลจะเป็นอย่างไรเราซาบซึ้งในจิตวิญญาณการต่อสู้ของคุณ คอมเมนต์ต่อมาเลกที่2แม้จะชนะได้แต่ก็ยากที่จะไล่ตามเป้าหมาย การคาดการณ์สำหรับ 3-1 ในปีหน้าอย่างน้อยๆจะต้องเป็นทีมที่ฝ่ายตรงข้ามกลัวที่สุดของอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาหวังว่าจะเกิดปาฏิหาริย์กับทางทีมชาติอย่างแมตช์ระหว่างอินโดนีเซียกับทางกาตาร์ซึ่งตามหลังไป 6-2 หลังจากที่ท็อตเวลเร่เข้าสกอร์เปลี่ยนเป็น 6-5 ในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาชนะหรือแพ้เป็นเรื่องปกติที่สำคัญคือเล่นอย่างยุติธรรมเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเป็นภารกิจที่เป็นไปไม่ได้นะแต่ด้วยการอธิษฐานทุกอย่างก็เป็นไปได้อยู่เสมอครุฑหนุ่มจะมีความสุขในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาแสงจิตวิญญาณของคุณ 45 การุดา คอมเมนต์ต่อมายังตื่นเต้นอยู่เลย และคอมเมนต์สุดท้ายนะผมก็ได้บอกว่ามันเป็นเรื่องจิตใจถ้าผู้เล่นทุกคนคิดถูกภูมิใจปกป้องประเทศต้องสู้ให้หนักในครั้งนี้ทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดีนะผมเป็นว่างานนี้ก็เป็นการพูดถึงคอมเมนต์แฟนบอลอินโดนะฮะก่อนที่ทางทีมรักของตนจะฟาดแข้งกับทางทีมชาติไทยในศึกตัดสินในช่วงเวลา 19:30 น.ของวันนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ปาร์คเจอคำถามใครแกร่งสุดในอาเซียน โดยกันนี้เป็นไปไม่ได้ที่ตัดสินว่าเวียดนามแข็งแกร่งที่สุดในอาเซียนหรือไม่แต่เรานั้นมั่นใจมากเลยนะพอที่จะเจอใครก็ได้คู่ต่อสู้คนไหนก็ได้ในตอนนี้ณเวลานี้ เป็นว่างานนี้โค้ชปาร์คคังซอนะฮะก็บอกเลยว่าเขาเนี่ยแค่แพ้ไทยแต่ว่าทีมอื่นนั้นเขาไม่กลัวใครเลย เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ ฟังฮงดุงสารภาพช็อตลื่นต่อหน้าเมสซี่ไทยโดยเหงียนฟังฮงดุงนะฮะปราการหลังทีมชาติเวียดนามได้โพสต์สารภาพถึงช็อตสำคัญที่ตนนั้นไปลื่นล้มต่อหน้าเมสซี่เจชนาธิปสงกสินซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นแห่งความพ่ายแพ้ของทางเวียดนามต่อทางทีมชาติไทยส่งผลให้ทีมต้องกระเด็นตกรอบพลาดเข้าชิงชนะเลิศนัดศึก AFF คัพในครั้งนี้ ซึ่งช็อตดังกล่าวปราการหลังจากสโมสรของอัญญาลายสกัดบอลพลาดกระทั่งลื่นล้มจากจังหวะธนวัฒน์ สุจิตถาวรจ่ายบอลไปให้กับทางชนาธิปสงกสินหลุดเข้าไปจิ้มบอลเข้าประตูให้กับทางทีมชาติไทยขึ้นนำเวียดนามในเล็กแรกนะฮะซึ่งเหงียนฟังฮงดุงได้โพสต์ข้อความถึงจังหวะดังกล่าวขอโทษแฟนบอลด้วยข้อความที่ว่าก่อนอื่นเลยนะตัวผมเนี่ยต้องขอโทษแฟนบอลทุกคนที่ผมลื่นล้มในเลกแรกและก็ทำให้เวียดนามต้องเจอกับความยากลำบากในเกมที่2ผมรู้สึกเสียใจที่ทีมต้องหยุดแค่รอบรองชนะเลิศอย่างไรก็ตามผมต้องขอขอบคุณทุกคนในทีมที่แสดงความกล้าออกมาและก็ทำเต็มที่เพื่อชาติของเราทั้งนี้ทีมชาติเวียดนามจะต้องเตรียมทีมครั้งใหญ่เพื่อที่จะเบียดแย่งแชมป์กับทางทีมชาติไทยในศึกฟุตบอล AFF คัพU23 ปีและก็ฟุตบอลชายซีเกมในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ผมก็ถือว่าเป็นความรู้สึกของเขานะฮะที่ต้องออกมากล่าวอะไรสักหน่อยไม่อย่างนั้นคงจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิตอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่า อดีตเจ้าของอินเตอร์มิลานเผยวิธีที่จะเอาชนะทีมชาติไทยในครั้งนี้ โดยศึกฟุตบอล AFF Cup 2020 เลกที่ 2 คู่ระหว่างทีมชาติไทยกับทางอินโดนีเซียซึ่งเลกแรกทีมชาติไทยนั้นเอาชนะมาได้ 4-0 ชินแต่ยังจะเป็นต้องหาวิธีเพื่อที่จะเอาชนะทีมชาติไทยให้จงได้เพื่อจะมุ่งเข้าสู่การคว้าแชมป์ในครั้งนี้ ซึ่งล่าสุดนะผมทางเอริก ทอเชียรัฐมนตรีวิสาหกิจของอินโดนีเซียที่มีดีกรีเป็นอดีตเจ้าของสโมสรอินเตอร์มิลานยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟุตบอลอิตาลีได้ออกโรงแนะนำทีมชาติอินโดนีเซียถึงวิธีการที่จะพลิกเอาชนะทีมชาติไทยและจะคว้าแชมป์ได้สำเร็จและศึกษาเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศปี 2019 คู่ระหว่างบาร์เซโลนากับทางลิเวอร์พูลในครั้งนี้ โดยทางเอริกทอเฮียเนี่ยได้เปิดเผยผ่าน CNN อินโดนีเซียมาว่าผมคิดว่าการแพ้ 0-4 นั้นไม่ใช่จุดจบนะเพราะเรายังมีอีก1แมตช์เราต้องศึกษาเกมที่บาร์เซโลนาเอาชนะลิเวอร์พูลใน 3-0 ในศึกแชมเปี้ยนลีกนัดแรกแต่ว่าทีมจากอังกฤษก็พลิกสถานการณ์กลับมาชนะ 4-0 ในเกมที่ 2 ก่อนจะผ่านเข้ารอบด้วยสกอร์รวม 4-3 แต่สุดท้ายนั้นผลก็คือเราทุกคนไม่รู้ล่วงหน้าหรอกนะเราต้องมองโลกในแง่ดีนอกจากนี้ชอยเฮียยังกล่าวชื่นชมนักฟุตบอลชุดนี้ที่อายุยังน้อยแต่เล่นได้เกินมาตรฐานโดยเขาเชื่อมาว่า กระบวนการการสร้างทีมของอินโดนั้นจะแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้อย่างแน่นอน โดยเป็นการที่ดีที่ทีมอายุน้อยให้โอกาสพวกเขาใน 1-2 ปี อย่าตำหนิซึ่งกันและกันเลย เพราะความล้มเหลวของนัดเมื่อวาน ในวงการฟุตบอลนั้น การชนะและก็แพ้เป็นเรื่องปกติ มันสำคัญที่เรานั้นทำให้ทีมดีอยู่แล้ว ยิ่งดีขึ้นกว่าเดิม เพื่อไปสู่เป้าหมายของเราต่อไปได้ไหมในครั้งนี้ เราดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะรู้ลึกรู้จริง หรือว่ารู้แค่ผ่านๆนะฮะ และนี่ก็เป็นทันข่าวประค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 1 มกราคม 2564 โดยใช้บุพครั่งฟุตบอลไทยครับ